ดู ดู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  ผมว่าสิพาพี่น้องเบิ่งหมายนี่กับหมายไกลบ้านมันเป็นจั่งใดเป็นตาคือบ่ เป็นตามีตูบ่ นี่ครับ บ่เสียเวลา ไป ออกข้างบนเลยครับผม เป็นจั่งใดเนาะขึ้นไม้นี่เนาะ คือบ่เนาะ พี่น้องครับผมไม้นี่ เป็นตะคือบ่ ไปครับ มาตามมาลุ้น ว่าสิมีตัวบ่ ไม้นี่ จะไปยืนหันครับพี่น้อง ตัวมีตัวบ่ พี่น้อง ตามรุ่นครับ เพื่อพวก กระสูบเป็นฝูงเลยพี่น้อง ติดเซฟ
Wow.
โอ้ โดน โดนโดนโดน ตรงนั้นพี่น้องกระสูบ ดูโอเคครับ ใส่ก็โอเคอยู่ เฮ้ยเขาไม่ เฮ้ย เฮ้ย ดึงมาแบบพี่น้องติดแก๊ก ติดแงก ใส่สวยอยู่พี่น้อง เพราะกระสูบตัวอย่างที่นี้ น่าจะโลครับ ในระบาดที่ไปลงทีโอ้ยตะไคร้ตัวหนึ่ง อ้าว งามแล้วที่นี่ ที่ไปลงที่พี่น้องบาดนี่ เหมือนมา3-4ตัวพี่น้องมาตะบุญ เขามานี่ โอ้ ติดตะไคร้พี่น้อง หลุดไปละจะหลุดปะ โอ้ยเนาะ ไม่กล้าดึงพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ดิ อยู่พี่น้องอยู่ ว่าจะได้ซ้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง พอซ้ำก็ได้ลงเอาน้ำบ่ลึกดอก น้ำบ่ลึกแต่ว่าขี้ตุ่มมันสิลึกบ่ละบาด ดึงก็บ่มาบาด เป็นไดละบาด เอ้า เอ้า โอ้ย สายกับสายลอยพี่น้อง หาตัวก็บ่เห็นบาด สรุปแล้วจะได้ซ้ำพี่น้อง บ่อยากลงน้ำครับ น้ำบ่ลึกดอก น้ำอยู่ประมาณ บ่เกินเอวครับ แต่มันนี่ก็ตื้นแต่มันเนี่ยมันลึก นี่น่าจะลึกครับนี่แต่มันคุณน่าจะตื้น บ่อยากลงน้ำครับอีกอย่างบ่อยากให้ไม้แตก แต่ว่าตอนนี้ท่านเห็นตูอยู่พี่น้อง หาตูกันครับ ขาวๆเงินบน ลองส่วนเบิ่งโอ้ยกันบ่ติดตะไคร้เดียวขึ้นได้ครับพี่น้องกันมันเฝ้าสาวขึ้นถ้าอยู่นี่ก็ใครเนี่ยคือบ่รู้ว่ามันย่านมันถือไสนะ ฮู้ว่ามันถือไสนะก็เลยบ่กล้าดึงครับนะซ้ำพี่น้อง ถือบ่เนาะ บ่ถือก็ได้ลากมาละ ติดน้ำกันซะที ลากมาแล้วพี่น้องนี่ละสายลอยยี่เนี่ยลาก โอ้ย หลากมาหรอกพี่น้องไม่ทอนไง โอ้ย ซ้ำเหมือนว่าเป็นป่าพี่น้องว่าเป็นป่า โอ้ยตาย ติดน้ำกันทั้งสองเลยบาด ติดตะไคร้เรียบร้อยพี่น้องที่ลุงคือว่าหรอบาด โอ้ ไปพี่น้อง เล่นน้ำครับ ลึกบ่เลย ผมคงสิบ่ลึกเด้อ บ่ลึกปานใดพี่น้อง ยามมื้อนี้ระดับเอวบ่ดีแต่บ่นี้สิตื้นครับ นี่บ่เพียงหัวเข่านึง ไปอยู่น้ำบ่ลึกพี่น้องน้ำเพียงหัวเข่าพอดี เสร็จตัว ดอกซ้ำยิงบ่ถึกพี่น้อง เอาตัวกันครับ ตัวปลาผมโอ้มันตัวใหญ่อยู่บ่ อุ้ยสวยพี่น้อง ตัวนี้เต็มเต็มอุ้ยโลบวก โลบวกโลบวก พี่น้อง โลบวกครับ ว้า
Wow.
พูดอ่ะ บ่น้อยเด้อพี่น้อง อู้แก้ว ดอกเสด็จสายล่าครับอันนี้เงียงธรรมดาสัตว์ก่อนเลยพี่น้องนี่งูหลงโค้งเลย เห็นไหมเราดู สัมคนครับตอนสัมมันบ่เห็นปลา ตัดเลย ไปพี่น้อง เข้าฟังครับ ใส่น้ำพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งคือน้ำบ่ลึกครับพี่น้อง อันนี้ เฉียดเอวครับมองนี่ไปอยู่หัวบันได คุณ อู้ ใหญ่แห้งพี่น้อง สุดยอด ไปครับขึ้นฟัง ไม้ใกล้บ้านนะพี่น้องไม้นี่ ออกจากบ้านมาประมาณครึ่งกิโลนี่แหละ <laughs> ไป ไม้แตกเรียบร้อย แก้วสิอย่างนี้ สวัสดีครับ พรานช้าง ฉายเดี่ยวครับ มาครับพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรกสวยๆครับ กระสูบ หมายใกล้บ้านครับ สวยงาม โอเคครับ ฝากพรานช้างฉายเดี่ยวเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปครับ ลุยต่อครับผม ผมว่าเอาปลาแล้ว ผมว่าจะไปขึ้นเบิ่งต้นนั้นพี่น้อง เมื่อกี้ยิงอยู่นี่ว่าจะไปขึ้นต้นนั้น ลงหมายแล้วที่เป็นจังได๋ แต่มานั่นก็ไกลจากนี่อยู่ครับ มันเป็นช่องออกมาจากป่าครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอ่าวครับ หมายตัวนี้ก็ฮอยคนขึ้นจนเปลี่ยนหมดแล้วพี่น้อง คนหากินคักแน่ครับ ขึ้นนี่ต้นไม้จนเหลื่อมเบิด ขึ้นไม้สูงกันครับ เพิ่มยามมี 2 เส้นพี่น้อง ต้องใส่ 2 เส้น กันยิงบ่ถึงก็กัก มา จัดไป มาติดตามพี่น้อง มันคือบ่มีหญ้าบ่มีหยังจักแนว เป็นตาปลาบ่ลอยแท้ จังซี่ก็ได้ ป๊าด ปลาตัวนี้พี่น้อง อยู่ใต้พุ่มนั่น บักใหญ่เลย ป๊าด บ่ปลาดุกกับปลาค่อพี่น้อง ยาวขนาดนั้น ใหญ่แฮง ปลาค่อที่ใหญ่โพด ปลาค่อมีดอก 4 โล 5 โล คิดว่าปลาดุกล่ะครับ แต่มันอยู่น้ำลึก แต่เห็นชัดอยู่หั่น เบิ่งล้อนี่มานี่ครับพี่น้อง ขอใจเย็นๆครับ เผื่อมันมานี่ โอเคครับพี่น้อง เงียบครับ ลมก็มาแล้วพุ่น นั่งอยู่ประมาณ 20 กว่านาทีแล้วครับ พ้อปลาตัวหนึ่งอยู่หั่นนั่น บ่รู้ว่าปลาหยังครับ คิดว่าชะโดหลายๆ รอสิให้มานี่ก็บ่มาครับ หมายแถวนี้คนกวนดูพี่น้อง ปลาก็เลยเปียวครับ บ่อนี่ อ่าวนี่ แม่นบ่อนี่ อ่าวนี่ ไปพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปสั้นๆครับ แต่ก็บ่เหี่ยวครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ แต้มเดียวแต่ก็แต้มใหญ่ครับ กระสูบครับ น่าจะมีโลบวก ไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 2 โมงแล้ว 2 โมงกว่าๆแล้ว ไปครับ กลับบ้านดีกว่า เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ